เนี่ยพยากรณ์อากาศนะตัดเข้าข่าวพยากรณ์มาเร็ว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 
เอ่อรายงานอากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงวันมะรืนของวันพรุ่งนี้
อย่าใจใจเย็นๆเดี๋ยวนับก่อน เอาครับ
ครับกำลัง
สามเดี๋ยวก่อนครับสามสองหนึ่งเริ่ม
รายงานอากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันมะรืนพรุ่งนี้เอ่อ ขณะนี้มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางที่ภาคเหนือมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ที่ภาคใต้บริเวณยอดดอยก็มีเมฆคะนิ้งนิดหน่อย ส่วนภาคอีสานก็ รถติดเยอะมาก ก็รายงานอากาศ
โอ้ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ
ลมแรง
เมื่อกี้ตัดเข้าข่าวด่วนตอนนี้ก็ข่าวพยากรณ์นะครับดูเมฆก่อน เมฆ เย็ดเค
ลง ยูทูบอ่ะ
ต่อเลยครับ
ตัดเข้าสอชครับ
ก็รายงานอากาศจากไทยทีวีสีช่องจอมชายแดนเขมรไทยลาวกัมพูชา
เออเออเราช่อง ยู พี ที สองร้อยยี่สิบครับ
อ๋อเหรอ
ผิดช่องแล้วครับ
พอดีขึ้นแทรก
แต่
อย่างที่เราบอกไว้ต้นรายการนะครับช่องเรายังไม่ได้ออกอากาศแค่กำลังจองสัญญาณไว้อยู่
แล้วไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่
และออกแล้วจะโดนปิดทันทีหรือเปล่า
โอเคครับตอนนี้ลมลมหนักแล้วแผ่นดินไหวด้วยเออแผ่นดินไหวเออ เออข่าวนี้นะข่าวว่าอย่างนี้
เกิดอาชนีบาตอะไรนะ
อัศนีบาทฟาดพิภพ
ไม่เยอะ
ลูกเตะมหา
สิ้นสุด สิ้นสุดรายการนินทาหน้าพระลานครับ